สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยเนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการโจมตีของลูฟี่ที่ว่าในสงครามวาโนลูฟี่น่าจะสามารถเอาชนะไคโดได้ในตอนไหนแล้วก็ท่าโจมตีปิดฉากที่ลูฟี่น่าจะสามารถเอาชนะไคโดได้เนี่ยมันจะเป็นท่าโจมตีอะไรแล้วการโจมตีแบบไหนที่ลูฟี่จะใช้จัดการไคโดที่มีความแข็งแกร่งขนาดนั้น แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเริ่มเนื้อหากันก็ต้องขอเตือนไว้เช่นเคยนะว่าเนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในคลิปนี้นั้นเป็นแค่การวิเคราะห์มังงะเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนื้อหาในคลิปนี้นั้นก็อาจจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะฮะ ซึ่งเนื้อหาวันพีชในปัจจุบันในสงครามวาโนะล่าสุดลูฟี่เนี่ยก็ได้กินจนท้องอิ่มแล้วก็ฟื้นขึ้นมามีพลังอีกครั้งและแถมก่อนหน้านี้ลูฟี่เนี่ยก็ได้บอกโมโมะว่าให้โมโมะนั้นกลายร่างเป็นมังกรแล้วก็พาเขาขึ้นไปต่อสู้ไคโดทีซึ่งนั่นก็เท่ากับว่าหลังจากนี้ลูฟี่และก็โมโมะจะบินขึ้นไปที่เกาะโอนิกิชิมะที่กำลังลอยอยู่เพื่อต่อสู้ไคโด และการต่อสู้ในครั้งนี้ก็น่าจะเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายที่ลูฟี่แล้วก็ไคโดนั้นจะได้ต่อสู้กันแล้วก็ตัดสินผลแพ้ชนะกันสักที แต่ว่าด้วยความที่ว่าเรื่องราวสู่การต่อสู้ในภาควาโนะมันก็เหมือนกับว่าการต่อสู้ของลูฟี่และไคโดที่ผ่านมาเนี่ยมันมีความคล้ายคลึงกับการต่อสู้ที่ลูฟี่นั้นเคยต่อสู้มาก่อนหน้านี้และด้วยความคล้ายคลึงพวกนี้มันก็เลยดูเหมือนว่าการต่อสู้ของลูฟี่ในภาควาโนะมันถูกสปอยมาแล้วนะว่าลูฟี่นั้นจะสามารถชนะไคโดได้ในตอนไหนและจากเนื้อหาพวกนี้มันก็เป็นไปได้นะว่าการต่อสู้ของลูฟี่ในฉากสุดท้ายเนี่ยท่าไม้ตายที่เขานั้นใช้ในการจัดการไคโดอาจจะเป็นท่าเดียวกันกับเนื้อเรื่องก่อนหน้านี้ที่ลูฟี่นั้นเคยต่อสู้มาก็เป็นได้นะฮะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าจากเนื้อเรื่องในภาควาโนะมันก็จะมีจุดที่น่าจับผิดและก็จุดที่น่าสนใจนะว่าอาจารย์โอดะกำลังจะทำให้เรื่องราวการต่อสู้ของลูฟี่นั้นมีความคล้ายคลึงและเหมือนนะฮะกับการต่อสู้กับคอคไดก่อนหน้านี้หรือไม่เพราะว่าในฉากต่อสู้ที่ลาบาต้าในตอนนั้นมันก็จะเป็นการต่อสู้ท่ามกลางสงครามกลางเมืองส่วนวาโนะนั้นก็จะเป็นสงครามระหว่างฝ่ายลูฟี่และฝ่ายไคโดใช่ไหมฮะ และนี่ก็จะเป็นเรื่องราวแรกที่การต่อสู้ทั้งสองนั้นคล้ายกัน และเรื่องที่สองนั่นคือที่ลาบาต้ามันมีระเบิดเวลานี่คือการจัดการปืนใหญ่ที่ซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่งที่ลาบาต้าในตอนนั้น ส่วนที่สงครามวาโนะนั้นก็จะมีเรื่องราวก่อนนิชิมะที่มันเหลือเวลาแค่สิบห้านาทีเท่านั้นมันก็จะลอยไปถึงเมืองหลวงดอกไม้มันก็เลยทำให้สองการต่อสู้นี้มีเรื่องราวจำกัดเวลาทั้งคู่ แล้วก็เรื่องที่สามนั่นคือครั้งแรกของลูฟี่เพราะว่าการต่อสู้กับคอคไดนั้นก็จะเป็นครั้งแรกที่ลูฟี่นั้นต่อสู้กับเจ็ดเทพโจรสลัดแบบที่ตั้งใจมาเอาชนะแล้วก็ทุ่มสุดตัวส่วนทางด้านการต่อสู้ที่วาโนะก็จะเป็นครั้งแรกที่ลูฟี่ตั้งใจมาต่อสู้กับไคโดเพื่อเอาชนะไม่เหมือนกับตอนบิ๊กมัมที่ลูฟี่นั้นไปพาซันจิกลับมาและสุดท้ายกลุ่มหมวกฟางนั้นก็หนีออกมาโดยไม่ต้องเอาชนะบิ๊กมัมด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าการต่อสู้ที่ลาบาต้าคือการต่อสู้กับเจ็ดเทพโจรสลัดคนแรกที่ลูฟี่นั้นต้องเอาชนะส่วนที่วาโนะนั้นก็จะเป็นการต่อสู้กับสี่จักรพรรดิคนแรกที่ลูฟี่นั้นจะต้องเอาชนะแล้วโค่นไคโดให้ได้เหมือนกัน มันก็เลยเหมือนกับว่าอาจารย์โอดะกำลังพยายามปูเนื้อเรื่องให้สองเหตุการณ์นี้มีความคล้ายคลึงกันหรือไม่ เพราะว่าตั้งแต่การต่อสู้ที่ผ่านมาทั้งหมดระหว่างลูฟี่และไคโดเนี่ยมันก็จะมีความคล้ายคลึงกับการต่อสู้ของคอโคไดเป็นอย่างมากนะฮะ ซึ่งฉากแรกที่ลูฟี่นั้นต่อสู้คอโคไดในตอนนั้นลูฟี่นี่ยังไม่สามารถใช้ฮาคิมันก็เลยทำให้ลูฟี่นั้นไม่สามารถใช้ฮาคิก่อนในการโจมตีได้ซึ่งคอโคไดนี้ก็มีผลปีศาจทรายก็เลยทำให้เขาสามารถเปลี่ยนร่างกายให้กลายเป็นทรายด้วยพลังผลปีศาจทรายโลเกีย เพราะฉะนั้นการโจมตีทางกายภาพที่ลูฟี่นั้นต่อยคอโคไดนั้นก็เลยไม่มีผล เพราะฉะนั้นต่อให้ลูฟี่นั้นรัวหมัดใส่คอโคไดมากแค่ไหนก็ตามเนี่ยแต่ว่าคอโคไดนั้นก็ไม่ได้รับบาดเจ็บจากการโจมตีพวกนั้นเลยสักนิดแถมลูฟี่นั้นยังโดนคอโคไดนั้นใช้ตะขอแทงทะลุตัวแล้วก็สามารถจัดการลูฟี่ได้ด้วยการโจมตีเดียวอีกด้วย ส่วนทางด้านสงครามวาโนะในตอนที่ลูฟี่นั้นเจอไคโดเนี่ยถึงแม้ว่าในตอนนั้นลูฟี่นั้นจะสามารถใช้ฮาคิแต่ว่าเขานั้นก็ต้องเจอกับไคโดที่มีร่างกายแข็งแกร่งจนถูกเรียกว่าสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก โดยการต่อสู้ในครั้งนั้นลูฟี่เนี่ยก็ได้รวมหมัดยักษ์รวมถึงใช้ร่างเกียร์สี่ในการต่อสู้กับไคโดอีกด้วยแต่ว่าสุดท้ายไคโดนั้นก็สางเมาแล้วก็ใช้กระบองของเขาฟาดลูฟี่ทีเดียวสลบด้วยการโจมตีเดียวเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสองเหตุการณ์นี้ก็จะเห็นได้นะว่าลูฟี่รวมหมัดใส่คอโคไดแล้วก็ไคโดเหมือนกันและแถมการโจมตีพวกนั้นก็ไม่มีผลอีกด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยคือสุดท้ายลูฟี่ก็ถูกทั้งคอโคไดแล้วก็ไคโดนั้นจัดการในการโจมตีเดียวเหมือนกัน เพราะฉะนั้นการต่อสู้ในครั้งแรกนี้มันก็เลยน่าแปลกใจนะฮะว่าทำไมทั้งสองการต่อสู้นี้ถึงได้มีการเหมือนกันขนาดนี้ และต่อมาการต่อสู้ครั้งที่สองนั่นคือการเรียนรู้นะฮะว่าในการต่อสู้ครั้งแรกลูฟี่นั้นไม่มีพลังในการจัดการศัตรู การต่อสู้ครั้งที่สองลูฟี่นี่ก็เลยใช้ลูฟี่ร่างน้ำเพราะว่าด้วยความที่ว่าลูฟี่ในตอนนั้นไม่สามารถใช้ฮาคิเกาะก็เลยใช้น้ำที่คอโคไดในแพ้ทางในการต่อสู้แทนนะฮะ และการต่อสู้ในครั้งนั้นก็ทำให้ลูฟี่สามารถโจมตีคอโคไดจนกระอักเลือดได้เป็นครั้งแรก แต่ว่าท้ายที่สุดลูฟี่นี่ก็ได้พ่ายแพ้แล้วก็ถูกคอโคไดในสูบน้ำในตัวจนแห้งนะฮะแล้วก็ร่วงหล่นลงมาจากวังที่อาราบาตา แต่ว่าก็ยังโชคดีนะว่าที่ถังน้ำของลูฟี่เนี่ยหล่นลงมาตรงที่ลูฟี่เนี่ยกำลังจะตายพอดี ส่วนการต่อสู้ครั้งที่สองที่ลูฟี่เนี่ยเจอไคโดเนี่ยมันก็จะเป็นการเรียนรู้หลังจากที่ลูฟี่เนี่ยไม่สามารถโจมตีไคโดเข้านะฮะ โดยการที่หลังจากการต่อสู้ในครั้งแรกลูฟี่เนี่ยก็ได้ฝึกฮาคิเกาะซึ่งเป็นฮาคิเกาะขั้นสูงที่สามารถโจมตีศัตรูได้จากภายในแล้วก็ระหว่างการต่อสู้ลูฟี่เนี่ยก็ได้เรียนรู้ในการใช้ฮาคิราชันเคลือบร่างกายแล้วก็ต่อสู้กับไคโดใช่ไหมฮะและในฉากการต่อสู้ในครั้งนี้ลูฟี่เนี่ยก็สามารถโจมตีไคโดเข้าแล้วก็ยังทำให้ไคโดนั้นตกใจและก็หลั่งเลือดได้ในที่สุด และเรื่องราวในตอนนี้มันก็จะมีความเหมือนกับการต่อสู้ของคอโคไดเป็นอย่างมากนะฮะ แล้วก็สิ่งที่เหมือนยิ่งกว่านั้นนั่นคือการต่อสู้ในครั้งสุดท้ายลูฟี่นั้นถูกไคโดจัดการแล้วก็ร่วงหล่นมาจากเกาะนิชิมะและการหล่นมาแบบนี้ก็จะเหมือนกับการต่อสู้ที่อาราบาต้าไปอย่างมากและลูฟี่เนี่ยก็ยังโชคดีที่เจอเข้ากับกลุ่มโจรสลัดฮาร์ดจนทำให้ลูฟี่นั้นถูกช่วยเหลือแล้วก็รอดตายมาได้อีกครั้ง เพราะฉะนั้นการต่อสู้ทั้งสองครั้งนี้ของลูฟี่เนี่ยก็จะมีความคล้ายคลึงกันเป็นอย่างมากนะฮะ และที่สำคัญก่อนหน้านี้ลูฟี่นั้นก็ได้บอกโมโมให้กลายร่างเป็นมังกรเพื่อพาเขาไปต่อสู้กับไคโดทีซึ่งที่อาราบาตาถึงแม้ว่าลูฟี่นั้นจะไม่ได้ขี่มังกรเนี่ยแต่เขานั้นก็ขี่เปรูที่มีความสามารถของผลปีศาจนกบินไปต่อสู้กับครอโคไดในเหตุการณ์นั้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นด้วยเรื่องราวที่เหมือนกันขนาดนี้มันก็เลยน่าสนใจนะว่าอาจารย์โนดะกำลังทำให้เรื่องราวของลูฟี่ที่ต่อสู้กับสี่จักรพรรดิคนแรกเนี่ยเหมือนกับตอนที่เขานั้นต่อสู้กับเจ็ดเทพเจ้าสลัดคนแรกหรือไม่ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นไปตามนั้นมันก็เหมือนกับว่าจะเป็นการสปอยนะฮะว่าในการต่อสู้ครั้งที่สามลูฟี่นั้นจะเป็นฝ่ายชนะเพราะว่าในการต่อสู้ที่ลาบาตาลูฟี่นั้นก็สามารถชนะครอโคไดด้วยการต่อสู้ครั้งที่สามโดยการใช้เลือดแทนน้ำและก็ท่าไม้ตายสุดท้ายเนี่ยนั่นคือการต่อยรัวจนทำให้ครอโคไดนั้นลอยขึ้นฟ้า เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าถ้าเกิดเรื่องราวพวกนี้เป็นจริงการกลับไปครั้งนี้ของลูฟี่นั่นก็จะเป็นการเอาชนะไคโดและท่าปิดฉากที่ลูฟี่นั้นจะใช้ก็อาจจะเป็นท่าเดียวกันนะฮะนั่นคือการใช้หมัดรัวต่อยไคโดขึ้นฟ้าจนทุกคนที่อยู่ที่เกาะนิชิมะและก็เมืองหลวงดอกไม้เนี่ยเห็นการต่อสู้ของลูฟี่ที่สามารถจัดการไคโดและก็ล้มไคโดได้กับตาก็เป็นได้นะฮะ เพราะว่ามันก็จะเป็นอย่างเรื่องราวที่ผมเล่าไปนะว่าการต่อสู้กับคอโคไดและก็ไคโดนั้นก็จะมีความเหมือนกันเกินไปเหมือนกับว่าอาจารย์โนดะนั้นตั้งใจให้การต่อสู้ของลูฟี่นั้นลงเอยแบบนี้นะฮะ และจากการต่อสู้ทั้งหมดที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นครั้งแรกที่เจอกันการพ่ายแพ้ครั้งแรกของลูฟี่กลับไปหาวิธีเอาชนะและก็หลังเลือดศัตรูแต่ว่าลูฟี่เนี่ยก็ยังพ่ายแพ้แล้วก็ร่วงหล่นลงมาและในครั้งสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นการต่อสู้ตัดสินที่ลูฟี่เนี่ยสามารถเอาชนะศัตรูที่เก่งกาจที่ไม่ว่าใครเนี่ยก็ไม่คาดคิดนะว่าลูฟี่เนี่ยจะสามารถทำได้อย่างคอโคไดที่เป็นเจ็ดเทพเจ้าสลัดในตอนนั้นใครจะไปคิดนะว่าลูฟี่ที่เป็นเจ้าสลัดหน้าใหม่แถมฮาคิเนี่ยก็ยังไม่สามารถใช้ได้แต่ว่าเขาก็ยังเอาชนะแล้วล้มคอโคไดได้สำเร็จเพราะฉะนั้นการต่อสู้ครั้งที่สามของลูฟี่และไคโดเนี่ยเราก็คงต้องมาจับตาดูกันนะว่าการต่อสู้ในครั้งนี้ลูฟี่เนี่ยจะสามารถเอาชนะไคโดได้เหมือนกับตอนที่เขาเอาชนะคอโคไดหรือไม่ และเพื่อนๆหลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวเหล่านี้มีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคิดว่าการต่อสู้ของลูฟี่กับไคโดหลังจากนี้จะเป็นยังไงมันจะเหมือนกับการต่อสู้กับคอโคไดแล้วก็มีท่าไม้ตายเหมือนกันหรือไม่ยังไงก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ และถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ๆในช่องเรา ส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ